เย้ วันนี้
พบ
เปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> แย่งกันพูด
วันนี้ขึ้นมาข้างบนเลย
ค่ะ
นะจ๊ะที่ศิวาลัยของเราอภิภัสสรนาฏราชนะ
นานๆขึ้นมาทีคุณพี่มาช่วงเช้าด้วย
ใช่
แล้วก็หน้าสดแบบนี้ด้วย เพื่อท่านผู้ชมเลยนะเนี่ย โอ้โห
วันนี้เรามาดูกันนะว่าเราทำคอนเทนต์อะไร เนื่องจากในคืนวันที่ 18 วันจันทร์ที่ 28 ของเรา
ใช่ค่ะวันจันทร์ 28 กุมภานี้
เราจะจัดงานศิวราตรีนะครับ
ก็คือยิ่งใหญ่ที่นี่เลยเนาะ
ยิ่งใหญ่ที่นี่เลยเพื่อเป็นการถวาย แล้วก็สรรเสริญองค์พระศิวะนะครับเพราะว่าเป็นคืนแห่งเดือนมืดที่สุดในรอบปี
ว้าว โอ้เดือนมืดที่ส
ใชุ่เขาบอกว่าการที่เราบูชาศิวราตรีในวันนี้เป็นวันที่เราขจัดสิ่งเลวร้ายออกไป
ด ค่ะ
อะไรที่ไม่ดี
อะไรที่ไม่ดีในตัวก็ให้เขาออกไป
ออกไป เพราะว่าเขาเชื่อว่าพ่อพระศิวะเนี่ย
อืม อืม
จะเป็นผู้ขจัดในคืนนั้นขจัดสิ่งไม่ดีในคืนนั้น
อื ม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครที่กำลังบูชาอยู่ ต้องวันนี้เลยนะ
ต้องวันนี้เลยก็คือคืนวันที่ 28 จนถึงวันที่ 1 ดึกต้องไหว้ตอนกลางคืนเพราะคำว่าศิวราตรีแปลว่าตอนกลางคืน
ตั้งแต่กี่ทุ่มได้คะ อ๋อเท่ากับว่าพระจันทร์ขึ้นได้เลยไหมอืม
ใช่และที่สำคัญ พระจันทร์ขึ้นด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือศิวลึงจะต้องมีการรดน้ำตลอด
อืม
ใช่ให้เปียกตลอดเลยดังนั้นก็จะมีความเชื่อหลากหลายความเชื่อนะครับแต่ของเราก็คือบูชาพ่อพระศิวะเพื่อความแบบเป็นสิริมงคลในชีวิต
อืม ว้าว ค่ะ ใช
แล้วก็ที่สำคัญคือเขาบอกว่าคืนนั้นน่ะ
่ อืม
ขอพร
โอ้นี่แหละค่ะ
ขอพร
เป็นทีเด็ดของทุกๆคนที่บูชาเพื่อขอพร
ใช่
ดูแลท่านแล้วก็อยากให้ท่านให้พรสักหนึ่งข้อ
ดังนั้นพวกเราก็เลยท้าดาววันนี้ แปลงร่าง
แปลงร่างอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้แปลงร่างบ่อยหน่อยเนาะ
ที่ทำเนี่ยเพราะว่าคุณตุ้ยจบนาฏศิลป์อินเดีย
ค่ะ
และรู้สึกว่าสิ่งที่เราชอบเนี่ย
อืม
สามารถที่จะมาสร้างเผยแพร่แล้วก็สิ่งดีๆวรรณกรรมดีๆแล้วก็ประวัติของพ่อดีๆให้กับทุกๆคนในแฟนเพจของครูตุ้ยครูปลาด้วยนะครับ
อืม เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ เพราะว่าด้วยความที่พอเราอะศรัทธาจริงนะคะ แต่เราอาจจะไม่ได้รู้ประวัติ เพราะว่าประวัติยาวนานและยาวจริงๆเพราะฉะนั้นครูตุ้ยสรุปและย่อแล้วมาเป็นภาพให้ดูเนี่ยแบบจึ้งมาก
ใช่ ใช่แล้ว
ดีมากๆเลยค่ะ
เนาะยังไงฝากติดตามด้วยนะครับไปชมเลย
ไปดูเลยค่ะ เราก็จะมีเครื่องของขลังอลังการมากนี่เขาเรียกว่าน้ำตาพระศิวะนะคะ นี่จะดูขลังกว่าพิเศษเพราะว่าน่าจะสวดตลอดเวลา
แต่งหน้าอันนี้เยอะ
จริงๆเขา ความเชื่อคือถ้าเราแบบว่าติดตัวใช่ไหมคะ
แต่ถ้าได้งาน ธีมวันอาทิตย์
ก็จะแบบว่า
33เลยเหรอ
ขจัดความ
ไม่เราแต่งแบบเล่นใหญ่
ไม่ดีออกไปเนาะแล้วก็จะช่วยให้เราอะรู้สึกแบบ
แต่งหล่อ
เขาเรียกว่าอะไรอุ่นใจอะเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจได้ด้วยมีเหมือนกันมีเป็นข้อมือนะคะ แต่คือใส่แล้วมันจะเป็นแบบเป็นรอยนะ <laughs> แต่ถ้าใส่อย่างนี้ก็ดูขลังดีนะไม่เหมาะกับคุณตุ้ย เป๊ะเป๊ะ
อุ้ยวันนี้มี body paint ด้วยเหรอ
ก็กำลังจะเล่นค่ะว่า จะไปแนวไหนดี
ไม่เพี้ยนนะคะใส่
จะได้ไหม จะเป๊ะไหมอะไรเงี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวพระท่านจัดสรรให้เอง
เออ ขนลุก ผ่านไป
ถ้าทำแบบคือแบตหมด
วันนี้คืองานละเอียด ติดตามต่อไปนะครับ ฝากกด subscribe ให้ครูตุ้ยครูปาด้วยนะครับ
ด่าแล้วอะ
นี่อันนี้สวย
ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะ
ใจเย็นๆค่ะมันเป็นงานแบบ
ใกล้แล้ว ช่างผมกลับแล้ว
เออ
สองมือดีกว่า แล้วก็ inner ขึ้นไป 45 องศา acting ว่าฉันเป็นนางรำที่สวยที่สุด เบาๆขอแล้วมองฟ้าขึ้นบน มองฟ้าขึ้นบนขอพร
เลิศเก่งที่คออยู่ไหน
หนึ่งสอง
เออ
หน้าเก่งเวอร์ หน้าเก่ง
น่าเกรงจริง
ไหนดูสิจ้างไอเบส เธอเป็นแนวแบบเคลื่อนไหวแล้วก็หยุดก็ได้เธอทำดี ยังไง
ยกนะยกขาออกยกขาออกดึงขาออก
เล่าขาออกเอาอย่างนี้เลยนะเล่าขาออก
ไม่แล้วดึงขาออกแล้วดึงขาออก เข้ามา
ตรงเนี้ยต้องถ่ายด้วยนะ เอาใหม่มาสีเหลืองค่ะโคนพึ่งเร็ว แค่อย่างนี้สวยๆ คิ้วดึงสูงนิดนึง ลดน้ำ หายใจ
หนึ่ง สอง
ดี
สอง
อุ้ยสวยขนลุก อันนี้ได้เพราะเดี๋ยวสิ่งวันหนึ่งมันต้องอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเมื่อกี้คือใกล้ไปหน่อยเนาะ สวยแล้วเลิศ
ได้ไหมคุณพี่
ได้ ไม่ได้ง่ายหายใจเข้าหายใจออกนั่งสมาธิ เขาบอกว่ามึงต้องนั่งสมาธิเยอะขึ้น ไม่ใช่ง่ายนะ อ่ะชาแนลชาแนลชาแนลเอ้ย
เก่งเหมือนกันของมาก
แค่นี้อ่ะแค่นี้พอ สอง เนี่ย คือนางทำอะไรอ่ะมึงดูด้วยนะ มองแบบต่ำๆแบบมองแบบ แล้วนะ
อันนี้
พอละมึงตามมึงคนเดียว เสร็จแล้วเป็นไงจัดเต็มไหม
เต็มมากคือมือแข็งมากต้องหัดเรียนเต้นเรียนรำแล้วนะคะ
ใช่ วันนี้เราก็ตั้งใจกันมากเลยนะครับวันนี้ครูตุ้ยก็ได้แต่งเป็นองค์พระศิวะนะครับแล้วก็ของครูปาเป็นแม่
ปารวตีค่ะเป็นเรื่องของความร
ใช่เป็นปางแบบ ความรักการแบบศรัทธาต่อศิวลึงนะครับ
ั กเนาะ
จากคราวที่แล้วเราก็คือย้อนไปนะเป็นการถ่ายคอนเทนต์
ค่ะ ใช
พระศิวะกับพระแม่ปารวตี
่ อืม
แล้ววันนี้เป็นวันศิวราตรีของเราดังนั้นก็เลยอยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศการมูเตลูของครูตุ้ยครูปา
ค่ะ ก็อยากจะให้เห็นค่ะว่าจริงๆแล้วเวลาเราเนี่ยสักการะบูชาแต่ละท่านแต่ละองค์เนาะว่าเขามีการทำอย่างไรเพื่อทำให้ขอพรให้สุดจริงๆเนี่ยมีแบบไหนบ้าง
ใช่ดังนั้นบอกเลยว่าความศรัทธาเนี่ยเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเจอแต่สิ่งที่ดีดังนั้นความศรัทธาของคนเราไม่จำเป็นต้องเหมือนกันแต่ให้เจอจริตเป็นของเรา
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม ถูกต้องเดี๋ยวจะมาดูกันว่าในวันนี้นะคะเราจะมีพิธีทำอะไรให้มันปังมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่งั้นไปชมกันเลยครับ วันนี้เป็นศิวราตรีเป็นวันสำคัญมากๆเลยคือเป็นการชำระบาปแล้วก็แบบว่าขอพรต่อองค์พระศิวะพระศิวะจะเหมือนขจัดความทุกข์ให้เราอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เป็นการจัดงานแบบพิธีง่ายๆของเราแล้วเราได้องค์พระศิวะแล้วก็เหล่าเทพต่างๆไม่ว่าพระพิฆเนศพระแม่ปารวตีนะครับเพิ่งมาเมื่อคืนเลยต้องขอขอบคุณมาดามหลิงด้วยนะครับที่เป็นสะพานบุญนะครับ
ค่ะ อ๋อ อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ตั้งไว้เพราะซึ่งองค์หลายแสนมากนะครับ
ก็รวมๆแล้วได้ข่าวว่าเหยียบจะเหยียบล้านอีกแล้วอะ
เกือบล้านเกือบล้านเพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีกทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับอีก4องค์ที่เป็นองค์ใหญ่
อืมซึ่งส่งตรงมาจากอินเดียเลย
อินเดียเลยข้ามเรือมาเลย
แล้วบอกว่าหนักมากๆไม่ได้ช่วยเขาขนหรอกแต่เขาบอกว่าหนักมาก
ร้อยกว่าหลายร้อยโลนะ ใช่
แล้วก็จริงๆถ้าดูในวิดีโอเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นความขนลุกมาดูที่นี่ได้
ใช่นะครับ
เนาะเราจะเห็นภาพจริงแล้วจะรู้สึกว่าปิติใจมากๆค่ะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อยากจะดูมูเตลูแบบครูตุ้ยครูปาอีกก็ Subscribe เลยนะครับ
ได้แล้วติดตามกันนะคะ